มาเบิ่งของ เพิ่นเอิ้นของหยังเฮ้อจ้ะ
มีของเป็ดกับของของเป็ดค่ะ
ของเป็ดเอิ้นของเป็ดจ้ะพี่น้องบ้านเฮาสมัยก่อนเพิ่นเอิ้นของลอยเนาะแต่พ่อแต่แม่เฮาค่ะพี่น้อง สมัยนี้เอิ้นของเป็ดเพราะว่าเพิ่นคือเป็ด <laughs> เพิ่นคือเป็ดจ้าเบิ่งแหน่ ทำสวยงามมากเลยทำดีมากเลยนะคะ มาเลยค่ะพี่น้อง ไปตะอ่อนซ่อนเนาะ มางานเกษตรจ้าที่เอ่อตำบลกู่จานนะคะ ของน้อยของใหญ่จ้าพี่น้องมึงเนี่ย ของเป็ด อันนี้ของของตุ่มเนาะนี่เนาะ <laughs> อันนี้ของใส่กบของใส่ปลาจ้ะ มาเลยค่ะพี่น้อง ตะอ่อนซ่อนเนาะ ของจักสาน ฝีมือล้วนๆจ้ะ ของจักสานฝีมือล้วนๆ อันนี้ก็น่ารักน่ารัก อันนี้เป็นกระเป๋าสตางค์เนาะใส่เงินใส่หยังได้สุกอย่างค่ะพี่น้อง อันซ่อนฝีมือเนาะค่ะเนาะทำได้สวยงามมากมาย อันนี้หวดน้อยก็มาเฮ็ดเป็นตะกร้าใส่เงินก็ได้ค่ะ ฝนลิ้นจ้ะตอนนี้ฝนลิ้น ขณะนี้ฝนลิน งามบ่ค่ะพี่น้อง สวยงามมากมาย พามาชมของจักสาน งามงาม ทำได้สวยงามอีหลีจ้ะทำได้สวยงามมากๆเลยนะคะ อันนี้เพิ่นเอิ้นอีหยังเนาะ <laughs> ผู้รีวิวก็ยังบ่รู้จักอยู่จ้ะโอ้ยเฮ็ดสวยแท้ สวยงามมากเลยนะคะ ของใช้โบราณค่ะพี่น้อง กระติบข้าวก็งามงามจ้ะพี่น้องมื้อนี้ มาชมกระติบข้าวสวยงาม ตอนซ้อนนะจ้ะพี่น้องเนาะกระติบน้อยกระติบใหญ่มีเบิดเนี่ยค่ะน่ารัก กระติบน้อยน่ารัก งามคักจ้ะ ทำได้สวยงามมากเลย คุณอาจารย์พี่น้องมันในกระตาคือน่ารักทีเนี่ยกระตาน้อยนั่นไหมตรงนี้ สวยไหมคะ สวยน่ารัก เหมาะจังเลย <laughs> โอ้สวยสวยค่ะ สวยนะสวย สวย สวยงามมากทำได้ดีมากเนาะ ตอนนี้ฝนลินนะคะ ฝนลินจ้าฝนลินฝนตกลินจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณมากนะคะ